คุณผู้ชมครับในช่วงประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานะครับอบจ.ยะลาหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการช่วยเหลือต่อผู้ประสบอุทกภัยได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งโรงครัว และก็ในเรื่องของการดูแลศูนย์พักพิงนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับการช่วยเหลือของอบจ.ยะลาต่อผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ครับ
จังหวัดยะลาต้องเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัย หลังถูกพายุฝนกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 5 วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2568 ส่งผลให้ 8 อำเภอของจังหวัดยะลาได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ประชาชนจำนวนมากต้องเร่งอพยพและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ในห้วงเวลาที่วิกฤตทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อบจ.ยะลา ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับชุมชนและประชาชนมากที่สุด ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้ระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่และทันท่วงที นายกอบจ.ยะลาเร่งสั่งการให้เจ้าหน้าที่และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยทำงานเชิงรุกตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยตลอดเวลา ในช่วงที่เกิดอุทกภัยได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ช่วยอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังศูนย์อพยพศูนย์พักพิงชั่วคราว จัดถุงยางชีพ อาหาร น้ำดื่ม และเครื่องอุปโภคบริโภคจำเป็น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในระยะแรก พร้อมเร่งจัดหาและนำอุปกรณ์สาธารณภัยที่จำเป็น อย่างเรือท้องแบนเพื่อใช้ใน
ครับก็เนื่องจากสถานการณ์ ปีนี้น้ำท่วมเกือบจะเหมือนปีที่แล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนแต่เนื่องจากมีการเตรียมความพร้อมมีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนอพยพก็หลายๆพื้นที่ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ อย่างดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย
ดูตามภารกิจแล้วเนี่ยเราเป็นฝ่ายสนับสนุน support ท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเขาเป็นคนที่จะเข้าไปดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าทางอบจ.ยะลาเนี่ยเป็นหน่วย support สนับสนุนในเรื่องของบุคลากรในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเข้าไปพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชน ซึ่งทางอบจ.ยะลาได้เตรียมตัวและก็ดำเนินการไปตั้งแต่ต้นก่อนที่จะ มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับเรือนะครับ ทางท้องถิ่นต่างๆที่เราส่งไปเช่นทางรามันนะครับเราผ่านศูนย์บรรเทาอุทกภัยอำเภอไปนะครับเราก็ส่งเรือส่งเครื่องจักรส่ง รถยกสูงเพื่อบรรเทาแล้วก็สนับสนุนภารกิจต่างๆเช่นการอพยพประชาชนการนำส่งเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ การส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเพื่อดำเนินการในเรื่องของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนำผู้ป่วยติดเตียงออกมาจากพื้นที่นะครับยังมีภารกิจที่ประสานกับหน่วยงานต่างๆในการที่จะดำเนินการในการเซฟชีวิต
จังหวัดยะลาได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอย่างเป็นทางการ ครอบคลุมพื้นที่วิกฤตถึง 8 อำเภอ 45 ตำบล 324 หมู่บ้าน 46 ชุมชน และ 12 ชุมชนย่อย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงและขอบเขตความเสียหายที่กว้างขวางครั้งนี้ ชุมชนบ้านป่าบอนและบ้านเกาะ ตำบลท่าธง อำเภอรามัน ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด โดยระดับน้ำท่วมสูงจนเกือบมิดหลังคาแต่ด้วยการแจ้งเตือนที่รวดเร็วของทางราชการและผู้นำชุมชน ทำให้ชาวบ้านสามารถดำเนินการขนย้ายทรัพย์สิน และอพยพขึ้นพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที และจากการที่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่งผลให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการนี้ และในห้วงเวลาที่ประชาชนต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก อบจ.ยะลาได้บูรณาการความร่วมมือกับอบต.ท่าธง ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครลงพื้นที่ประสบภัย และศูนย์อพยพ เพื่อนำถุงยางชีพและของใช้จำเป็นไปแจกจ่าย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า พร้อมพูดคุยให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยในศูนย์อพยพ รวมถึงมอบเงินสนับสนุนการดำเนินการในศูนย์อพยพ เพื่อให้มั่นใจว่าชาวบ้านที่อาศัยชั่วคราวจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็เข้าประชุมที่อำเภอ ทีนี้ก็ได้รับข่าวสารจากอำเภอ ให้เตรียมการว่า อุทกภัยที่จะเกิดปีนี้มันจะมากกว่าปีที่แล้วเรียกชาวบ้าน ชี้แจงให้ได้รับรู้ สิ่งของต่างๆเนี่ยให้อยู่กับสูง
ก็หนักพอสมควรค่ะ ก็ส่วนมากก็ต้องการพวกอาหารแห้งแบบนี้แหละค่ะ
ขณะเดียวกันในสถานการณ์อุทกภัย อบจ.ยะลาได้จัดตั้งโรงครัวเพื่อเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารพร้อมรับประทานสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมพลังจิตอาสาช่วยกันปรุงอาหารสุกใหม่ โดยวันแรกโรงครัวผลิตอาหารได้ 1,000 กล่อง แต่เมื่อความต้องการเพิ่มสูงขึ้น อบจ.ยะลาได้เร่งกำลังผลิต จนสามารถทำอาหารได้มากกว่า 2,000 กล่องต่อวัน เพื่อส่งต่อข้าวกล่องกำลังใจไปถึงมือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกอำเภอ
บุคลากรของอบจ.ก็ได้มา ทำอาหารกล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับ พี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆ
แม้จะมีความหวั่นไหวจากภัยพิบัติ แต่พลังของคนยะลาและหัวใจผู้ปฏิบัติงาน อบจ.ยะลาทุกฝ่ายยังคงอยู่และพร้อมยืนเคียงข้างประชาชน อบจ.ยะลาได้ทำหน้าที่ในการส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยให้กับทุกครอบครัวที่เดือดร้อน โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และจะยังคงมุ่งมั่นดูแลประชาชนจนกว่าจะสามารถฟื้นตัวและกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง